ศักดิ์สิทธิ์พระธาตุดอยลาน สืบสานวัฒนธรรม หัตถกรรมผ้าทอมือ เลื่องลือข้าวพันธุ์ดี เทศบาลตำบลดอยลาน ตั้งอยู่พื้นที่บ้านไทรงามหมู่ที่สาม ตำบลดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากจังหวัดเชียงรายมาทางทิศตะวันออก ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ เทศบาลตำบลดอยลาน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบสอง หมู่บ้าน มีประชากรรวมประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างทั่วไปตามลำดับ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว ลำไย และยางพารา ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญในพื้นที่ ได้แก่ป่าไม้และแหล่งน้ำ ซึ่งมีแหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยเอี้ยง อ่างเก็บน้ำหนองแดง อ่างเก็บน้ำห้วยเคียน และอ่างเก็บน้ำหนองแกว โครงสร้างส่วนราชการประกอบไปด้วย สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง และกองการศึกษา นอกจากนั้นมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนหนึ่งแห่ง การบริหารงานของเทศบาลตำบลดอยลาน เป็นไปตามนโยบายของผู้บริหาร ที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถ ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิผล มีการบริหารจัดการที่ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล พัฒนาระบบบริหารอย่างมีประสิทธิภาพตามที่กฎหมายกำหนด โดยประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง กรอบแนวคิดในการพัฒนาของเทศบาลตำบลดอยลาน ได้มุ่งเน้นการพัฒนาภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม ระบบสาธารณูปโภค การพัฒนาด้านการศึกษาและเศรษฐกิจ เสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มอาชีพ การพัฒนาภาคการเกษตร พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิต โดยการยึดหลักการ เป็นองค์กรที่มุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการประยุกต์ใช้แนวคิดของการรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนา ซึ่งสามารถสร้างความมั่นใจว่า การพัฒนาจะเป็นแนวทางที่ยั่งยืน และสร้างความสุขให้คนดอยลาน โดยใช้หลักการพัฒนาที่ครอบคลุมทุกๆด้าน จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาไว้ หก ประเด็น ประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน อันได้แก่ ระบบคมนาคมขนส่ง สาธารณูปโภค สาธารณูปการ ชลประทาน การประปา เพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ให้มีอย่างทั่วถึงและได้มาตรฐาน สอง การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบเกษตรกรรมในพื้นที่ ส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพนอกภาคการเกษตร การปลูกพืชเศรษฐกิจและการปศุสัตว์ เป็นการรักษาฐานรายได้เดิม และสร้างฐานรายได้ใหม่ รวมไปถึงส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้คนดอยลานสามารถพึ่งตนเองได้ สาม การพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตและสังคม มุ่งเน้นให้คนดอยลานมีสุขภาวะที่ดี เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการพัฒนาคนตั้งแต่เกิดจนตาย ส่งเสริมการดูแลสุขภาพ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และปัญญา ประชาชนและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ได้รับสวัสดิการจากเทศบาลและภาครัฐ อย่างทันท่วงทีและทั่วถึง สี่ การพัฒนาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการสร้างจิตสำนึกในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะ โดยมีเป้าหมายให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน ห้า การพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่น มุ่งเน้นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนการศาสนา การอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญา ปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นไทยให้กับคนรุ่นใหม่ รวมถึงการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย โดยมีเป้าหมายให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตแบบบูรณาการ การรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ หก การพัฒนาด้านการบริหารบ้านเมืองที่ดี มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล เปิดโอกาสในการมีส่วนร่วม ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาที่กำหนดไว้ รวมถึงการบริหารแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยการนำของนายกเทศมนตรีตำบลดอยลาน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลดอยลาน พนักงาน เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลดอยลาน พร้อมและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตำบลดอยลาน ให้เกิดความเจริญผาสุกอย่างยั่งยืน เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ว่า การคมนาคมสะดวก เศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมและการศึกษารุ่งเรือง บ้านเมืองน่าอยู่ ควบคู่ธรรมาภิบาล